ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมและวันนี้อยู่กับเฮียแจ็คนะจ๊ะเราอยู่กับ Fortune OX ของค่าย PG ปะ เอาทุนมา 1,000 เล่นเบ็ด100 เปิดเดี๋ยวมึงดู มันจะเข้าไหม ปกติเนี่ยวัวนี่ยิ่งกว่าผีอีกนะ จริงๆโทรไปเล่าใน The Ghost ได้นี่ไงเป็นไง คูณ10ไหม น่ะไงโดนหลอกไปแล้ว1ดอกกูบอกแล้วกูโทรไปหาพี่แจ็คได้เลยนะยิ่งกว่าผีอีก อ่ะก่อนอื่นก่อนใดเลยเหมือนเดิมเลยลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์กดสมัครกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้คาดหวังกำไรนะ เอาแบบว่ามาเล่นให้ดูว่าเกมที่แตกยากๆอย่างเงี้ย เอา อีกตัวเดียวมึงคูณ10เกมที่แตกยากๆเงี้ยมันก็ได้กำไรได้เหมือนกันอาจจะไม่เยอะ มันอยู่ที่เราเล่นเราไม่โลภก็พอได้นิดหน่อยก็พออะไรอย่างนี้ เรามาดูกันก่อนว่า จะนี่โดดเลย เรียบร้อยไปก่อนเลย คูณ10เปล่า คูณ10เปล่า คูณ10หรือเปล่า50 บาทเห็นไหมบอกแล้ววัวตัวเนี้ยนี่อ่ะ เห็นไหม หลอกกูอีกแล้วเป็นไง ติดตัว2ตัวตลอดหลอกกูประจำไม่ใช่หลอกกูยิ่งกว่าผีอีก ดูที่มันหลอกกูได้ขนาดน่ะมึงดู ไม่ถึงสักทีว่ะ นี่กูใช้ทุนไปแล้วเลยเหรอเนี่ย ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างเป็นไง ก็ยังไม่หมดสักทีเดียวมาบ้างไม่มาบ้างก็ยังถือว่ามาเห็นไหมขึ้น 1,000 อย่างเงี้ย ยังแบบแตะๆอยู่แค่นี้อยู่เลยยังไปไหนไม่ได้เลย เอา ว่ากันยังไงล่ะท่านนี่เป็นไง เท่าไหร่ 1,000 บาทเอากำไรมาว่ะ อยู่ๆกำไรมาเสยเลย โหจริงๆอะ เกมเนี้ยขอแบบคูณ10สักทีก็ดีดูไม่โดดไม่โดด หลอกกูอีกแล้วเกมเนี้ยขอคูณ10สักทีก็พอแล้วเอ้ยไม่หลอกแล้วเว้ยโดดแล้วเว้ย โดดรอบที่2คูณ10ไม่ยัง โอ้ยประทัดไม่คูณไม่เป็นไร โอ้ยส้ม เนี่ยมีสิทธิ์คูณพวกตัวแตกน้อยๆอ่ะไม่คูณตัวเดียวมึงเก็บไว้ทำไมวะ เก็บไว้ทำไมวะ 1,900 เอ้า ยังได้อยู่ 1,900 ยังได้อยู่ ยังไหลๆอยู่ 1,800 มี 2,000 1,900 นะวนอยู่แค่นี้แหละไม่ค่อยไปไหนมากมาย
666牛劲百倍
เอาโถเกือบคูณ10ไหมอ่ะดูขาด2ตัวอีกแล้ว มันหลอกเราไปหลอกเรามาอยู่เนี่ย นี่คูณ10ไหม คูณ10ไหมไม่คูณได้ตัวเดียวอีกแล้ว น่ากลัวจริงเว้ย เอาโดดว่ะ โดดว่ะโดดอีกแล้วว่ะ โดดอย่างนี้จะขึ้นไหมยัง ไม่เคยคูณ10ให้เลย เอาประทัดเลย วายก็ได้ วายก็ได้ อ้าวประทัดมาอีกแล้ว ประทัด เห็นไหมมันเกือบคูณ10อีกแล้วอะ แต่ก็ไม่คูณสักทีอะ โอ้ย เอาโดดอีกแล้ว เอาดูป่ะ จะโดดอะไรขนาดนั้นนะ โดดขนาดนี้แต่ยังไม่แตกเลยนะยังไม่คูณ10ให้เลยนะ เอาจริงๆแตกหนักๆสักดอกหนึ่งก็จะสวยอยู่มันก็เฮ้ย เอาแก ขาดตัว2ตัวขาดตัว2ตัวอยู่งั้นอ่ะ 3,000 ตอนนี้อยู่ที่ 3,200 โดดอีกปะ เฮ้ยโดดอีกแล้ว ไอ้เหี้ยหลอกกูยิ่งกว่าผีอีก ยังไม่คูณ10สักที ส้ม ขอส้มแบบคูณ10ไปวายวายวาย ดูดิ อีกตัวเดียวเองอ่ะ โดดอีกแล้วมา มึงโดดกี่รอบแล้ววะเนี่ย ยังไม่คูณ10สักที โอ้โห ตัวแพง ตัวแพงไม่มา ตัวแพงไม่มา ไม่มาเลยยังไม่มาเลยสักตัวหนึ่ง ตอนนี้ตัวถูกตัวแพงไม่มาสักตัว เอา ขอคูณ10อ่ะแค่คูณ10อ่ะ มันยี่โอ้โหดู โอ้ยท้อว่ะอ่ะ พอก่อนดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหลไปมากกว่านี้นะเงินไหลออกจากกระเป๋ากูเนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์กดสมัครด้วย และพรุ่งนี้อยากให้เล่นเกมอะไรบอกวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย